สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านในวันนี้อยู่ผม MaiGG ครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่เกม Minecraft Pixelmon กันอีกแล้วครับทุกคนวันนี้นะครับเป้าหมายของเราก็เป็น EP ที่ 4 แล้วครับที่เรามาตามหาเบ็ดแล้วก็วานิโนโกะนะครับทุกคนซึ่งเราจะเจอหรือเปล่านะครับก็มารอดูกันเลยครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มกันแล้วก็ไปเลย Let's go โอเคทุกคนเราจะไม่นอกเหนือเป้าหมายนะเราจะเดินทางขึ้นทางทิศเหนือนะ ใช่ไหมทิศเหนือหรือเปล่าที่เราจะไปครับหนึ่งขอดูแผนที่ เราเดินทางขึ้นทางทิศเหนือที่เราจะไปนะครับจนกว่าเราจะตามหาเบ็ดกับวานิโนโกะเจอผมคิดว่า EP นี้เราน่าจะไม่ได้เบ็ดก็วานิโนโกะสักตัวแล้วครับถ้าได้เบ็ด3มาเรายังมีโอกาสตกได้วานิโนโกะอยู่นะทุกคนเพราะฉะนั้นเราเริ่มการเดินทางเลยครับแล้วไปเจอกันตอนเจอทะเลนะทุกคนไปเลยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากลับมาก่อนนะตอนนี้เราเจอปลาตัวหนึ่งที่อยู่ในเจน2นะทุกคนซึ่งคิดว่าตัวเราน่าจะไม่จับนะครับยังไม่น่าจะได้จับนะครับเพราะนั้นเราต้องมาซัดมันเพื่อ เอาไปเข้าในคลังการเก็บโปเกมอนเจน2ของเราครับ ซึ่งไม่คิดว่าไม่น่าจับยากแต่ว่าเพื่อการ save ไว้นะครับเรามีบอลเยอะเพราะนั้นเราจะใช้ Ultra Ball ในการจับครับทุกคน ถ้าได้มาก็จะเป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่จับสำเร็จไปอีกหนึ่ง แต่การเดินทางการตามจับเจน2ของเรานี่มันก็อยู่อีกไม่ไกลแล้วนะทุกคน ข้างหน้ามีหมู่บ้านโอ้ยเป็นหมู่บ้านอีกแล้ว ก่อนจะเป็นหมู่บ้านเก็บไปด้วยขี้เกียจทำคราฟใหม่ จริงๆตอนนี้ผมอยากจัดของในกระเป๋ามากนะแต่แบบเจอหมู่บ้านรัวๆเลย เฮ้ยนี่เป็นบ่อน้ำปกติโอเคไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจหมู่บ้านข้างหน้ากันดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าถ้ามีเบ็ด3ให้จะดีมากเลยนะครับ ก่อนที่มีเบ็ด3ผมว่าเดี๋ยวยิมชาวบ้านของที่นี่เดี๋ยวผมจะต้องซัดให้หมดครับทุกคน แต่จริงวันนี้เราอยากทำให้สำเร็จนะครับภารกิจ ตามหา เขาเรียกอะไร ภารกิจตามหา โอ้ขวาน ภารกิจตามหาเบ็ดระดับ3แล้วก็ตามหา วานิโนโกะ ซึ่งก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเจอ ดูก่อน เดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บของข้างบนนี้หน่อยนะครับมีสิทธิ์ลุ้น Master Ball ครับช่วงนี้ต้องหา Master Ball ไว้หน่อยว่าเทพเกิด แบบควรนะครับ EP แชร์ ดูครับว่ามันมากี่อันแล้วครับ EP แชร์ตอนนี้ มาเกลื่อนมากชุบชีวิตเอา <coughs> เสียงแหบแล้วครับทุกคน เราจะเก็บชุบชีวิตกับพวกบอลแรๆไว้นะครับ เฮ้ยที่นี่ให้ชุบชีวิตเยอะว่าเหมือนรู้ว่าเราต้องใช้เยอะในอนาคต โอ้ที่นี่มี Ultra Ball กับชุบชีวิตนะเนี่ยเน้นส่วนมากโอเค โอ้ Ultra Ball อีกแล้ว ไม่มีอะไรแล้วนะไปลงล่างกัน เก็บของใส่กระเป๋าครับปุ๊บชุบชีวิตโอ้โหได้มาเป็นชุดเลยเว้ย แล้วก็ Ultra Ball คุ้มค่าครับคุ้มราคา ที่นี่มียิมชาวบ้านค่อนข้างเยอะนะทุกคน แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆมันยังไม่มีใช่ไหม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตียิมชาวบ้านแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนการเริ่มตามหาอีกรอบนะครับทุกคนเดี๋ยวไปตียิมชาวบ้านก่อน โอ้ทุกคน <coughs> ทุกคนทุกคน เราเจอเรือยอชต์ที่เรามีสิทธิ์จะลุ้นเบ็ด3นะครับ เป็นหนึ่งที่ที่มีสิทธิ์จะลุ้นเบ็ด3แต่จะมีหรือเปล่ามันก็อีกเรื่องหนึ่งนะทุกคน ไหนดูซิ โอ้เบ็ดที่นี่เบ็ดหนึ่งแล้วหนึ่งอัน แถวนี้มีตู้อะไรหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีอะไรโอ้แหลกมาก เจอจักรยานกับขนมปัง ตู้เครื่องซักผ้ากล่อง โอ้ยเบ็ดหนึ่งอีกแล้วทำไมมีแต่เบ็ดหนึ่งอะ เฮ้ยไม่มีเบ็ดสามจริงเหรออยากได้เบ็ดสามฮัลโหล โอ้เรียบร้อยครับ โอ้โหมีแต่อะไรก็ไม่รู้ เบ็ดสามไม่มีเลยเกินไปที่เนี่ยเกินไป มีอีกสักห้องไหมมีห้องนี้ ขึ้นหลังคาเหรอห้องเนี้ย เหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะที่นี่ เราพลาดไปแล้วครับที่หนึ่งเราไปหาที่ต่อไปกันเลยเดี๋ยวทุกคน เอาละครับทุกคน เรามาเจอเรือลำนี้กันแล้ว เรือใหญ่เรามาดูนะครับว่าความฝันของเราจะเป็นจริงหรือเปล่า การตามหาเบ็ดสามให้ได้ภายใน EP นี้ และการตามหาวานิโนโกะให้ได้ภายใน EP นี้ เฮ้ยหวัดดีเทรนเนอร์ฉันไม่สู้กับนายหรอกฉันไม่มีปัญญาสู้กับเทรนเนอร์ระดับสีฟ้าหรอกนะตอนเนี้ย ปลาปลาปลา เบ็ดหนึ่งขนมปัง ทุกคนผมว่าเรือลำนี้ น่าจะผิดหวังละมั้ง ห้องเก็บของยังขนาดนี้อ่ะ ข้างนอกนี้มีอะไรหรือเปล่า เหมือนจะไม่มีนอกจากเทรนเนอร์ที่เป็นระดับสีฟ้าตรงนี้นะ ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ฝั่งหน้าเรือก็ดูไม่มีอะไรนะครับ ข้างบนเหรอ เอ้ยอันนี้มีห้องว่ะ อันนี้อ๋อห้องนอนโอ้ยโนไม่มีเบ็ดสาม จะไม่มีอะไรนะที่นี่ ดูจากลักษณะภาพลักษณ์รูปการละ น่าจะบ่อแบจ้ะ เราขึ้นสูงๆดูว่ามีอะไรไหม ดูจากลักษณะแล้วไม่มีนะ งั้นเราคงจะต้องเดินทางต่อ โอเคทุกคนงั้นเราทำการเดินทางต่อกันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะถ้าเจอเรือลำต่อไป Let's go let's go เอาละทุกคนเรือลำที่สองจุติแล้วจ้า จุติแบบหน่วงๆนะจ๊ะเหมือนเดิมนะจ๊ะใครที่อยากสนับสนุนนะครับเรามีหลอด donate นะครับ เพื่อ donate แรมให้เรามาดูกันครับว่าเรือลำที่สองจะมีอะไรหรือเปล่า ตกเป็ดหนึ่งตกปลาลงตรงนี้เหมือนที่เก็บปลาเฉยๆไม่มีอะไร ปึ๊บ ลงมาหน้าเรือไม่มี ข้างเรือไม่มีมีสตอม ตรงนี้ไม่มีอะไร ลงไปชั้นล่าง มาไม่ไอซี่ล็อกเหรอ ที่นี่ก็เกลือจ้าทุกคน เฮ้ยมันดรานี่ เฮ้ยมันดรามันดรามันดรา ไม่ต้องมีนักวิชาการมันดรามานี่ เฟลสวิป มันดราเป็นหนึ่งตัวที่เราต้องจับนะทุกคนโอ้ยไม่คิดว่าจะเจอมันดรานั่นนี่ วันนี้ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จเลยว่ะ ทำไงดี ทำไงก็ต้องสู้ต่อไป สู้ต่อไปครับทำไมก็ต้องสู้ต่อไปครับ แล้วโยนดาร์กบอลไปทำไมก็ไม่รู้ครับ โอเคครับทุกคนกลับมาแล้วนะครับต่อเมื่อกี้เราได้มันดรามาทุกคนอาจจะไม่ได้อัดให้ทุกคนเห็นนะแต่ได้มันดรามาแล้ว มันดราเราจะต้องใส่ไว้ตรงนี้นะส่วนตัวนี้เวล42นะ แทนตัวนี้เวล25ไปนะครับ แล้วก็เอามาเก็บเอาไว้เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ตอนนี้ต้องหาตัวมาเก็บเวลต่อนะมีตัวไหนที่ต้องมาเก็บเวลอีกหรือเปล่า ไหนดูซิจริงๆก็มีตัวนี้ว่าที่ต้องเก็บค่าความสนิทอะ ตัวไหนค่าความสนิทสูงกว่ากันเอ่ยตัวนี้122ตัวนี้70ก็ต้องเอาตัว122ไปเก็บค่าความสนิทเนาะ โอเค บังกีฬามีร่างสอง เอ๊ะแล้วร่างสองอยู่ไหนอะ เราจะบังกีฬาไม่ครบเหรอเนี่ย ร่างหนึ่งอยู่นี่เวล10เอ๊ น่าสงสัยอ๋อมีตัวนี้ยังไม่ได้เก็บขึ้นมาร่างสอง งั้นเอาตัวนี้มาเก็บก่อนแล้วค่อยเก็บค่าความสนิทตัวนี้ไหม น่าสนน่าสนโอเคตามนี้แล้วกัน แล้วเรือไปไหนล่ะ เรือของฉันน่ะ เรือของฉันอยู่นี่ ตรงนี้ก็ยังไม่มีตัวที่เราจะต้องจับนะครับ ได้อะไรอีกอะไม่รู้สิ ไปต่อเลยครับไปต่อ เอ้ยวันนี้มันจะไม่ประสบความสำเร็จเลยสัก EP เหรอ 4 EP นะ ก็บอกแล้วครับทุกคนว่า starter มันหายากขนาด starter ไฟต้องใช้ตั้งกี่ EP 5 EP มั้ง นี่ EP ที่4แล้ววันนี้โนโกะที่แบบเหมือนจะเจอง่ายก็ยังหาไม่เจอเลยเนี่ย ถ้าใครแบบมีแหล่งเกิดวันนี้โนโกะที่หาง่ายๆก็บอกผมด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไปเลย let's go เฮ้ยทุกคน ตัวอีหยังอะ ห้างตังกีฬาร่างหนึ่งเหรอ อ๋อเวนการร่างหนึ่งเวนการร่างสองเอามาแทนโอ้ ง่ายจังอะ ทำไมร่างสองกลายเป็นร่างสามมันถึงเหนื่อยเน็ตจังเลย เอ้ยเก็บซะหน่อยตัวไหนเนี่ย แต่แค่ร่างสามครับทุกคน ร่างสามก็อีกไม่ไกลให้อีก3เวล แล้วก็เอาน้องตัวนี้มาเก็บค่าความสนิทซะหน่อยไป มาเดี๋ยวเราซัดเทรนเนอร์นะเดี๋ยวกลับมาครับทุกคนเมื่อกี้มีตัววิทยาการเฮ้ยแต่จริงซัดให้ดูไปเลยก็ได้ปะ เอาละครับเราปล่อยมาแชงคูดเราตีไปเลยสบายๆครับเทรนเนอร์พวกนี้เราตีถ้าไม่เจอตัวที่โหดๆจริงๆเราก็ไม่น่าแพ้นะครับ จริงๆทุกตัวเราตอนนี้ แชงคูดเวล100แล้วเนี่ยตี one hit เกือบหมดครับแต่ก็จะโดนผลกระทบจากนู่นจากนี่เช่นติด burn อย่างนี้แหละครับ จะตายก็เพราะติด burn ครับทุกคนอย่าคิดมาก ซัดต่อเลยเวล40 6ตัวใช่ไหม เรามีค่าตีเหล็ก2ครั้ง โอ้โหตีลูนาโทนไม่เข้าพอติด burn แล้วแชงคูดมันกากขึ้นเหรอเนี่ย โอ้ไม่น่าเลยอ่ะซัดไป หมัดเดียว ฮันเตอร์โอ้ฮันเตอร์ก็เอาไม่ลงแล้ว เลือดเลยร้อยกว่าครับพอโดน burn แล้วเราเสียเลือดเยอะทุกคนมันเป็นเรื่องปกติครับแต่ว่าเราไม่สนไงโอ้มันพัฒนาผิดทีไม่เข้า เสียเลือดฟรีเนี่ย แย่แล้วแย่แล้วอย่างนี้ ต้องเปลี่ยนโปเกมอนไหม ไม่จำเป็นซัดเลย ซัดไปเลย ซัดไปตายแน่นอนแชงคูดอะ น่าเสียดายครับ แต่ไม่เป็นไรครับเรามีตัวสำรองอยู่แต่ว่าเวลมันจะได้ไม่เยอะก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็เลยซัดไปอย่างเดียวไม่สนอยู่ดีอ่ะโอ้เด้งเลือดอ่ะอันนี้ใส่เบอร์รี่เอาไว้นี่ว่าไอ้หนุ่ม วางหนามด้วย ซัดไปดิ ไม่ได้กลัวไม่ได้เก่งไม่ได้เด่นอะไรหรอกครับ ล่วงไป ระฆังเหรอระฆังเหรอระฆังเหรอเวลแค่40มาทำ5โอเคชิวๆนะสำหรับยิมชาวบ้านคือที่เราเก็บเวลเร็วเนี่ยเพราะยิมชาวบ้านล้วนๆนะถ้าไม่มียิมชาวบ้านพวกนี้นี่สงสัยเวลจะไม่ขึ้น เดี๋ยวเราไปซัดต่อมีไหมฉันไม่รู้เหมือนกันว่าที่นี่มียิมชาวบ้านอีกหรือเปล่านะเดี๋ยวดูก่อน ไม่น่ามีแล้วนะเพราะฉะนั้น เราก็ได้เวลาออกจากหมู่บ้านนี้แล้วเดินทางต่อไปอีกสักหน่อยแล้วครับ ตอนนี้จริงมันก็ได้เวลาอันสมควรแล้วแต่ว่าเราก็ต้องเดินทางสักหน่อยนะ เพราะว่าเป้าหมายของเรา EP นี้ก็เดินมาเรื่อยๆตามหาเบ็ดตามหามันก็ยังไม่สำเร็จแถมโปเกมอนที่เราจะตามหาตั้งนานเพื่อจะแบบเอาไปผสมพันธุ์อย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ครบ มันต้องใช้โปเกมอนผสมพันธุ์เยอะ เพราะนั้นก็ไปครับเดินทางไปเรื่อยๆนะ โอเคครับทุกคนเราเดินทางมาถึงขนาดนี้ยังไม่มีอะไรนะทุกคนผมว่าวันนี้เราจะพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับทุกคนเจอกันครับบ๊ายบาย